สวัสดีจ้าหนุ่มๆสาวๆชาวพังงาทั้งหลาย วันนี้เราจะนำเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาออกกำลังกายกันดีกว่า ถ้าทุกท่านย่ำเท้าจ้า รู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป รอยใจจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
สมองจะเล่น
เอาท่าแรกเอาทุกคนชูมือขึ้นมาเร็ว ท่าโบกแท็กซี่ ระวัง1 2 1 2 3 4โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกเอาโบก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 เอาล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 า ท่าต่อไปท่ารีดผ้า ทุกท่านมีเตารีดกันหรือเปล่าถ้าไม่มีทีวีริกภูมิใจเสนอติดต่อ เตารีด 1900 1900844 เท่านั้นนะ โอเคไม่นะซาร่า เยี่ยมไปเลยซาร่า เอาระวังอัน1 2 1 2 3 4บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิดเอาบิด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 เอาบิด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 เอาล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 า เอาต่อไป ท่าปั่นเสือหมอบเอาก้มตัวลง ยกขาสูงสูง ต่อจากนั้น one two one two three four ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นเอาปั่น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 เอาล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 า ขอขอบคุณทุกท่านชาวพังงาทั้งหลาย ที่มาร่วมกันออกกำลังกายในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทำต่อที่บ้านด้วยนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชาวคณะวงกลมโอเค